Lisa Blackpink แจกความสดใสความน่ารักรัวๆ หลังจากที่หายไปหลายวัน หลังจากที่ตกเป็นประเด็นดราม่าจากกรณีแฟนๆ ออกมาเรียกร้องการปฏิบัติตัวที่เท่าเทียมกันของ YG ต้นสังกัด หลัง Lisa เป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคทั้งๆที่เดินทางไปถึงปารีสแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะ Lisa ก็คัมแบ็กบน Instagram จัดเต็มโพสต์ภาพเซตใหญ่แบบรัวๆ เรียกยอดไลค์จากแฟนๆ ได้ถล่มทลาย ในลุคที่สุดตาร์ทและก็โมเมนต์ดื่มด่ำกับธรรมชาติของเมืองนิส เมืองท่องเที่ยวเลื่องชื่อของฝรั่งเศส กับสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตอาทิ Castle Hill สวนสาธารณะบนเขายอดนิยม จุดชมวิวหลักของเมือง ซึ่งจากภาพที่เห็นค่ะ Lisa ดูสบายๆชิลๆดูสดชื่นไร้ความกังวลใดๆ ซึ่งการไปเที่ยวเมืองนิสฝรั่งเศสในครั้งนี้ น้อง Lisa น่าจะไปพักผ่อนกับคุณแม่เป็นหลักเพราะไปหลายวันแล้ว แล้วก็ยังไม่มีงานแฟชั่นปังๆ ให้ได้เห็นกันเลยค่ะ หรือไม่แน่ค่ะ ตอนนี้น้องก็อาจจะมีงานใหม่แล้ว แล้วก็เตรียมจะออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ แค่ตอนนี้ยังอุบไว้ก่อนแล้วก็รอจังหวะที่จะปล่อยแค่นั้นเองค่ะ แล้วมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับเพลงของน้อง Lisa กันบ้างค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้อง Lisa ได้พาเพลง Money ขึ้นติด Top 5 on Spotify Pop Rising แล้วค่ะ ซึ่งรูปของน้อง Lisa ก็อยู่บนปกของ Spotify Pop Rising Playlist ด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้บอกเลยค่ะว่าถ้าไม่เก่งไม่เจ๋งจริง ไม่ได้มาอยู่บนปก playlist แบบนี้แน่นอนค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีค่ะ ก็คือเพลง Money ของน้อง Lisa เป็นเพลงที่มียอดสตรีมมากที่สุด โดยศิลปินหญิงใน Global Spotify ในขณะนี้ค่ะ เรียกว่าความปังในตอนนี้ของน้อง Lisa แม้อยู่เฉยๆ ก็มีข่าวดีรอบทิศรอบทางให้ FC อย่างเราได้ชื่นใจกันเยอะเลยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ